สวัสดีพี่น้นองทุกคนวันนี้จะมาแจ้งเวียกอีกแล้วเด้อผู้ใดที่ต้องการเวียกที่อยู่ในกรุงเทพตอนนี้เนาะผู้ใดที่ยังบูได้เมื่อเฮือนเฮาเนาะตอนนี้ก็คืออยากไปแอบบบ้านจำนวนหลายคนเลือ่อนผ้ใดจำกัดเนาะผู้ใดเข้ามากอกไว้สมัครับผู้ใดกระทำเด้อวันนี้มาฟังกันเลยว่าจะมีเวยนนะียงยังเนาะเวียกที่หนึ่งก็จะเป็นแม่บ้านคือมาเนาะเงินเดือนเหมือนสามถึงมันเดือนเหมือนสองถึงเหมือนสามมองเห็นงานทในเมอยู่ขยะไทยอ่ามีในจ้างอยู่สองคน ้านนายจ้างมีแม่บ้านอยู่แล้วหนึ่งคนแล้วก็มีมา้าตัวหน่อยเก่าตัวเนาะ<ด>ขอคนที่หักมา้าเพราะว่าต้องไปดูแลมา้าส่วนงานที่สองจะเป็นงานแบ่บ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมองเห็นงานนี้เป็นอยู่ที่ศานมีนายจ้างสามคนมีม้าตัวหน่อยหนึ่งตัวเนาะต้องให้อาหารและขอคนที่เห็นอาหารง่ายๆได้ส่วนงานที่สามจะเป็นงานแบ่บ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมองเห็นงานนี้แมนอยู่น้นทบุรีมีนายจ้างสามคนมีมาสามตัวเนาะขอคนขี่รีดพาได้ ส่วนงานที่4จะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือน,นลำต,ต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทถชงหนึ่งหมื่นสี่พันบาทมองเห็นงานนี่แมนูไส้นา่าเนาะขอคนที่ไปต่างจังหวัดได้เดอ้ออันนี้ที่บ้านนายจางมีในาใยจางสีคนมีม้าสองตัวเนาะแล้วก็มีน้องสองคนแต่ว่าน้องใหญ่ไปโรงเรียนแล้วส่วนงานที่หาจะเป็นงานแม่บ้านกึ่งผีเลีนน้ยงน,น้องเงินเดือนหมื่นสมามถึงหมื่นสี่มองเห็นงานนี่แมนูข้าวสองคนค่ะนี่อ่ามีในาใยจางสีคนมีน้องหงนึ่งคนอายุหนึ่งปีดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องเลยเนาะส่วนงานที่ จะเป็นงานแหม่บ้านผีเดี้ยงน้องอีกเงินเดือนเหมือนสามเมเหมือนสี่มองเห็นงานนี้เป็ยูเพชรบุรีเนาะไม่ในจางสีคนบ่มีซัดเลี่ยงเพชรนาทีเบื้องนอกสองคนอายุหนึ่งปีและสามปีดูแลอย่างเกี่ยวกับน้องในหกงานนี้ก็คือกินอยู่ประจำกับในจางเลยเนาะถ้าผู้ได้ที่พรเริ่มงงานอย่าลืมเอาเสาื้อผ้าเขามาห้าเฮาใดเลยเนาะ เฮามีทีผักให้เราวางล้อทางงานเด้อสำหรับคนใดที่บบมีทีผัดเนาะหรือผู้ใดที่มาจากบ้านเฮาบ่มีมองผัดม,มาผัดก,กับเฮาได้เลยเด้อสำหรับวันนี้จะฝางงานไว้สำนีเด้อเมื่อนาจะมาแจ้งงานอีกเด้อสำหรับวันนี้สบายดี